กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานทุกท่าน ดิฉันสุดารัตน์เกยุราพันธ์ค่ะ ลูกอีสานขออาสาค่ะ ที่จะมารับใช้พี่น้องทุกคนให้หายจนหมดหนี้และมีรายได้อย่างยั่งยืนให้ได้ค่ะ ขอพี่น้องได้โปรดช่วยกันสนับสนุนพรรคไทยสร้างไทยพรรคสอเสือพรรคของพี่น้องคนตัวเล็กพรรคของพี่น้องชาวอีสานที่จะมาทำให้พี่น้องหายจนหมดหนี้และมีรายได้อย่างยั่งยืนให้ได้ค่ะดิฉันขอทำภารกิจสุดท้ายค่ะ เพื่อพี่น้องชาวอีสานของดิฉัน ให้พี่น้องมีชีวิตที่ดีกว่านี้ กระเป๋าตุงมีรายได้ดีตลอดปีนะคะ โปรดเลือกพรรคไทยสร้างไทยเด้อค่ะพรรคสอเสือจำง่ายๆสอเสือเด้อค่ะ หมายเลขสามสิบสองได้สุดารัตน์ไปเป็นนายกลูกอีสานค่ะ เอาลูกอีสานไปรับใช้เด้อค่ะ และเลือกผู้สมัครของพรรคไทยสร้างไทย คนคุณภาพให้ชนะถล่มทลายทุกเขตค่ะ ได้สุดารัตน์ลูกอีสานไปเป็นนายกรับใช้พี่น้องชาวอีสาน ช่วยกันสร้างพรรคของพวกเราชาวอีสานให้สำเร็จค่ะ เลือกพรรคไทยสร้างไทยพรรคสอเสือเบอร์สามสิบสอง
กราบเรียนมายังพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีเขตเจ็ดอำเภอเมืองตำบลหนองไผ่อำเภอประจักษ์ศิลปาคมอำเภอกุมภวาปีที่เคารพยิ่งวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ได้โปรดไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกันนะครับในปีนี้พรรคไทยสร้างไทยเบอร์ สามสิบสอง โดยการนำของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ได้มอบหมายให้อัศวินพิมานเมคินเบอร์ สิบสอง ได้ลงสมัครสสเขตเจ็ดอัศวินพิมานเมคินเบอร์ สิบสอง เบอร์ สิบสอง เบอร์ สิบสอง อดีตเป็นนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์อุดรธานีเป็นนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเคียงข้างพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาระยะ ยี่สิบ ปีนักต่อสู้เคียงคู่รู้ค่าศรัทธาประชาชน สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เข้าคูหาอย่างมั่นใจลงคะแนนให้พรรคไทยสร้างไทยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เบอร์ สามสิบสอง เลือกอัศวินพิมานเมคินเบอร์ สิบสอง เบอร์ สิบสอง เบอร์ สิบสอง เลือกให้เป็นสสกันนะครับนโยบายพรรคไทยสร้างไทยบำนาญประชาชนผู้สูงอายุเดือนละ สามพัน บาทอสมวิชาชีพเดือนละ สองพันห้าร้อย บาทให้คนตัวเล็กเข้มแข็งเข้าถึงแหล่งเงินทุนของรัฐ ห้าหมื่น บาทเรียนฟรีจนจบปริญญาตรี สาม ปีโครงการ สามสิบ บาทพลัดให้คนจนเข้าถึงสุขภาพดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหวยบำเหน็จสลากการออมแห่งชาติซื้อหวยเงินไม่หายได้คืนทุกบาทเปลี่ยนเงินหวยเป็นเงินออมให้ประชาชนได้ใช้เงินก่อนแก่อายุ หกสิบ เจ็ดสิบ และ แปดสิบ ปีได้ลุ้นรางวัลทุกงวดเหมือนเดิม สิบสี่ พฤษภาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบหก นี้โปรดช่วยกันเลือกและช่วยกันกาพรรคไทยสร้างไทยโดยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เบอร์สามสิบสอง